สวัสดีเจ้า เบลเยียมตอนนี้เก้าโมง หิมะตกเจ้า คนงามต้องไปโรงเรียน แต่ว่ายังไม่ได้ออกจากบ้านแต่เลย เดี๋ยววันนี้ต้องขี่สกูตเตอร์ลุยหิมะไปอ่ะ ไม่อยากนึกเลยหนาว แต่ยังไงก็ต้องไปเรียนหนังสือได้วันนี้ เพราะว่า อ่าปิดมาสองอาทิตย์ วันนี้เพิ่งเปิดวันแรกเนาะ อู้ยหนาวหนาวหนาว บ่เห็นควันออกปากเนาะ เดี๋ยวพาชมหิมะหลังห้องเรียน ข้างๆห้องเรียน หิมะตกเจ้า ก็